The floor, gonna be queen of the night ให้ทุกคนได้รู้เพียงหนึ่งเดียวในคืนนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันบุ๊กธีรชยา พิมพ์กิติเดช หมายเลข 78 ค่ะ อายุ 24 ปีส่วนสูง 177 น้ำหนัก 56 ค่ะ
บุ๊กเคยได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งในปี 2018 น่าจะเป็นคำถามเดียวกับร็อกนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเราไปถึงจุดนั้นแล้ว มาอีกรอบนี้รู้สึกกดดันไหมคะ
ลึกๆแล้วกดดันนะคะ เพราะว่าการกลับมาอีกครั้งหนึ่งบนเวที Miss Tiffany ทุกๆปี มัน up level ทุกๆปีอะค่ะ ก็รู้สึกกดดันบ้าง แต่ว่าวันนี้เนี่ยบุ๊กมาในรูปแบบตัวตนของบุ๊กที่แท้จริง แล้วบุ๊กก็ไม่กลัวอะไรแล้วค่ะ
และถ้าไม่เข้ารอบ 30 คนเสียใจไหมคะ
ไม่เสียใจค่ะ เพราะวันนี้บุ๊กกลับมาเพื่อที่จะเป็นบุ๊กที่แท้จริง และถ้าหากว่าตัวตนของบุ๊กเนี่ยไม่เหมาะแล้วก็ไม่ถูกต้องเนี่ยบุ๊กก็ไม่เสียดายแล้วค่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงอ่ะเอาดีๆเอาดีๆ
จริงค่ะ
เอาดีๆ
จริงๆค่ะ หนู
กลับบ้านคือไม่เป็นไรไปกินไอติมต่อทุกอย่างโซโซมาก
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าร้องไห้กับตัวเองมาแล้วค่ะ
พนมมือแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้า
ค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
อย่าหลอกแม่แม่ดูออก
แม่ดูออก ถ้าเป็น พี่
What is your expectation? You're coming here ได้รองอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
expectation ของน้องคืออะไร
การกลับมาครั้งนี้คือบุ๊กต้องการที่จะเป็น Miss Tiffany Universe ค่ะ
แล้วถ้าอ่ะ
เพื่อที่จะเป็น Social Motivator ซึ่งบุ๊กเองเนี่ยต้องการที่จะเป็น Communicator ของสังคม ซึ่งบางเรื่องบางประเด็นของสังคมอะค่ะ เรายังไม่สามารถยังไม่มีความกล้าที่จะออกมาพูดกันอย่างเปิดเผย แล้วก็ไม่มีการเรียนรู้ตัวเองก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนลองพูดอย่างเปิดเผยมาดูหนึ่งเรื่อง
เรื่อง
issue ไหน
จริงๆเราบุ๊กอยากพูดในเรื่องของอาชีพอาชีพหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเรื่องของ sex worker ซึ่งบุ๊กเองเนี่ยถึงแม้บุ๊กอาจจะไม่ได้ทำอาชีพนี้ แต่บุ๊กได้เรียนรู้อาชีพนี้จากกลุ่มคนหลาย ๆ คนที่อยู่รอบข้างของบุ๊กค่ะ ว่าเขาเนี่ยได้รับผลกระทบอะไร เขาเคยถูกกระทำถูกทำร้ายอะไร แล้วเขาหรือบางคนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น LGBTQ อย่างเดียวอะค่ะ ผู้หญิงที่เขาทำอาชีพตรงนี้เนี่ยเขาโดนอะไรมาบ้าง เขาโดนทำร้ายร่างกาย เขาโดนบังคับเพื่อที่จะได้ค่ะเขาโดนบังคับเพื่อที่จะได้แบบให้ผู้ชายคนนั้นนะคะได้สำเร็จความใคร่อย่างสุขสบาย แต่ตัวเขาเนี่ยจะต้องมาตั้งครรภ์ในภายหลัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยบุ๊กคิดว่าถ้ามีกฎหมายที่มารองรับอาชีพนี้ให้ได้อย่างถูกต้องอะค่ะ มันจะลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงกลุ่มนี้ และที่สำคัญเลยเนี่ยมันจะลดในเรื่องของการเกิดโรคเอดส์ได้ด้วยนะคะ
พี่เข้าใจว่าต้องการให้เป็นการ
ขอเวลาเพิ่มได้ไหมครับ
ยอมรับนะอาชีพนี้นะคะ
ค่ะ
แต่เป็นไปได้ไหมว่า หลาย ๆ คนที่ทำอาชีพนี้ก็ไม่ต้องการให้เปิดเผยให้คนรู้ว่าเขาทำอาชีพนี้ เพราะว่าอาจจะเป็นการดูถูก
แต่จริงๆบุ๊กคิดว่าอันนั้นคือเป็น สิทธิของเขาที่เขาจะคิดได้ค่ะแต่ว่าเมื่อมันมีสิ่งที่ถูกกฎหมายแล้วอะค่ะกฎหมายจะสามารถคุ้มครองเขาไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเขาหรือว่าเหนือร่างกายของเขาเพื่อที่จะต้อง save เรียกว่าสิทธิพื้นฐานในการใช้ชีวิตของเราได้ค่ะ
น้องบุ๊กคิดว่าน้องบุ๊กพร้อม ที่วันหนึ่งมีเด็กตัวเล็กๆมาบอกว่าพี่บุ๊กคะ หนูอยากเป็นอะไรคะโตขึ้นหนูอยากทำงานเป็น sex worker ค่ะหนูคิดว่าเราถึง จุดนั้นแล้วจริงหรือไม่
อ๋อไม่ค่ะในที่นี้คือบุ๊ก สนับสนุนบุ๊กอยากให้ถูกกฎหมายแต่ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนได้ทำอาชีพนี้เพราะหลายคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยบุ๊กสนับสนุนหรือเปล่าเราเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าเราอยากให้คนทำอาชีพนี้เยอะขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเราอยากให้เราเข้าใจพวกเขามากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
อืม โอเค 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 ดีค่ะเป็นคำตอบที่ดี ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มีหมู่ดาวมากมาย I will shine นี่คือเวที